I am thrilled to extend a warm welcome.
I received this book a few months ago. I've read it cover to cover, I still don't understand how they hired me, biologist at a toy company.
เกม Mascot Horror ไม่ว่าจะเป็น FNAF Bendy หรือว่า Hello Neighbor เนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันครับนั่นคือเนื้อเรื่องที่เข้าใจยาก
Things
และก็ต้องให้เราเนี่
happen in this factory that aren't in this handbook,
ยมาตั้งทฤษฎีขบคิดกันไป ต่างๆนานา
so I'm adding a few notes of my own.
แต่ว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน และมันจะคอยช่วยเราได้เสมอเลย นั่นคือหนังสือครับ แล้วก็ ไม่วายเกม
Employees see things they shouldn't.
Poppy Playtime ก็มีหนังสือของ
There are accidents, a nursery full of orphans,
เขาบ้างแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาขุด
and nobody would ever know if anything happened there.
คุยข้อมูลเบื้อง ต้น ที่เขาพอจะมี ให้ในตัวอย่างหนังสือครับก่อนที่ตัวผมนั้นจะได้อ่านหนังสือจริงๆในอนาคต เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเล็กน้อยละกันเนาะในคลิปนี้ครับ
Use the knowledge in these pages, and maybe you can unravel the mystery of Playtime Co.
กับหนังสือ Poppy Playtime Orientation Notebook ซึ่งก็ใช่ครับ ผมทำการสั่งหนังสือเล่มนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่กว่าจะมาส่งก็นู่นเลยครับ 18 พฤษภาคม ถึงอย่างนั้นครับ ทางเว็บ Scholastic เขาก็ได้ทำการโพสต์รูปทั้งหมด 24 รูปด้วยกันครับเป็นเหมือน demo ตัวอย่างของหนังสือเล่มนี้ ว่าข้อมูลที่เรากำลังจะได้ไปอ่านนั้น มันจะมีอะไรแฝงอยู่บ้าง และในวันนี้ครับผมจะทำการรวบรวมทั้งหมดทั้ง 24 หน้า มาสรุปให้ทุกคนได้ดูเอาที่เป็นประเด็นที่มันน่าสนใจละกัน โดยสมุดเล่มนี้ครับมีชื่อว่า Orientation Notebook หรือว่าหนังสือประถมนิเทศนั่นเอง โดยมันจะเป็นสมุดที่เมื่อไหร่ที่มีพนักงานใหม่เข้ามาในบริษัท Playtime Co เนาะทางบริษัทก็จะมอบสมุดเล่มนี้ ที่มันจะเป็นการบอกข้อมูลเท่าที่คนคนหนึ่งควรจะรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตุ๊กตาหรือว่าการทดลองต่างๆ ในโรงงานแห่งนี้นั่นเอง แต่ว่าหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่หนังสือของใครทั่วไปครับ แต่ว่าเป็นบุคคลภายใน เป็นนักชีววิทยาที่มีชื่อว่า PW ในตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเขาเนี่ยได้หนังสือเล่มนี้มาประมาณหลายเดือนก่อน และเขาก็ได้ไล่อ่านข้อมูลในสมุดเล่มนี้ทุกหน้า พร้อมกับมีการแปะโน้ตเอาไว้ครับ บอกเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองที่มีต่อโรงงานแห่งนี้ ก็คือเอาง่ายๆ มันคือมุมมองของ PW ที่มองเข้าไปในโรงงาน Playtime Co นั่นแหละอะไรประมาณนั้น ในตอนแรกเขาก็สงสัยครับว่าทำไมโรงงานแห่งนี้ที่เป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาเนี่ยถึงต้องจ้างนักชีววิทยามาด้วย มันเกี่ยวข้องอะไร แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็จะได้รู้เรื่องราวจริงๆ และความลับที่ซุกซ่อนอยู่ในโรงงานแห่งนี้นั่นเอง อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับใครที่อยากจะดูตัวอย่างของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวของผมจะหยิบยกข้อมูลที่มันสำคัญจริงๆ ที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องจริงๆ อะไรประมาณนั้น ส่วนอะไรที่มันยิบย่อยเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนไปอ่านเองซะมากกว่า และก็มาบอกผมหน่อยละกันนะในคอมเมนต์นะครับว่าทุกคนได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาบ้างอะไรประมาณนั้น ต่อมาครับเราจะข้ามมาที่หน้าที่ 8 เลยที่เป็นการบ่งบอกจุดเริ่มต้นของโรงงานแห่งนี้ ถือว่านี่เป็นการยืนยัน 100% แล้วล่ะครับว่าโรงงาน Playtime Co นั้นได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1930 และเป็นโรงงานผลิตตุ๊กตาที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก แต่ถึงแม้ว่าโรงงานนี้เนี่ยจะโด่งดังไปทั่วโลกก็จริง แต่ว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานเพื่ออเมริกันชนอย่างแท้จริงครับ เพราะว่าเขาจะไม่มีทางขายของให้กับประเทศอื่นๆ แต่จะขายให้คนที่อยู่ใน United States ครับ หรือว่าสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ส่วนสาเหตุเป็นเพราะอะไรนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นอกจากนี้ครับในหน้าที่ 9 ก็ยังมีการพูดถึงข่าวลือที่ว่า ตอนนี้บริษัท Playtime Co มีปัญหากำไรเริ่มจะร่วงหล่น ไอเดียใหม่ๆก็ไม่ค่อยที่จะ work หรือแม้แต่บางทีมันก็อาจจะมีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงเกิดขึ้น สิ่งเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง และก็อย่าพูดถึงมันอีกเป็นอันขาด ไม่งั้นก็อาจจะโดนไล่ออกหรือว่าอาจจะตายได้อะไรประมาณนั้นแหละครับ และในหนังสือหน้านี้มันก็ทำการบอกกับเราว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกผลิตในช่วงปี 1990 ครับ เพราะว่าเขาได้ทำการเขียนว่าในฐานะที่ตัวคุณนั้นได้เข้าร่วมมาอยู่ในบริษัทแห่งนี้แล้ว ผมก็ขอให้พวกเราเนี่ยมีอนาคตที่สดใส และหวังว่าปี 1990 นั้นจะเป็นปีที่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยอะไรประมาณนั้นแหละครับ และตัว PW ก็มีการขีดทับด้วยนะ และก็เขียนว่าบอกกับตัวเองแบบนั้นไปเรื่อยๆนั่นแหละ ดีแล้วอะไรประมาณนั้นแหละครับ ต่อมาก็จะเป็นนโยบายของบริษัทครับว่าเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งมันจะอยู่ในหน้าที่ 11 13 แล้วก็ 15 เนาะ อย่างแรกเลยครับ ทางบริษัทนี้ยึดมั่นในความสะอาดมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำการล้างมือทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มทำงานครับ ซึ่งเอาจริงแล้วโดยปกติเนี่ยการล้างมือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ผิดแปลกอะไร แต่ว่าโรงงานผลิตตุ๊กตาเนี่ยมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทำการล้างมือทุกครั้งเลยหรือเปล่า และ PW เนี่ยก็ทำการบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำตัวแปลกมากๆเรื่องความสะอาดนี้ เพราะพวกเรานั้นต้องทำการล้างมือให้สะอาด สะอาดถึงขนาดที่ว่าทุกอนูรูขุมขนนะครับ จน PW ก็งงเองเลยว่าเฮ้ยทำไมต้องขนาดนั้นวะ ซึ่งอันนี้มันก็สามารถอ้างอิงไปได้ถึงการทดลองครับ เพราะว่าการทดลองมันก็เหมือนการผ่าตัดนำชิ้นส่วนอวัยวะเข้าสู่ร่างกายของตุ๊กตาอะไรทำนองนั้น ดังนั้นเรื่องความสะอาดในการผ่าตัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว เพราะไม่งั้นมันก็อาจจะเกิดผลร้ายแรงต่อเหยื่อหรือว่าตัวทดลองได้นั่นเอง และยิ่งอ่านมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็ได้พบว่าบริษัทนี้เนี่ยมันเริ่มจะแปลกๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่ให้เรานั้นทั้งเข้างานและออกงานตรงเวลาแบบเป๊ะๆ ไม่มีการ overtime หรือว่าการทำงานล่วงเวลาแต่อย่างใดครับ ก็คือ 5 โมงนี้ทุกคนต้องออกจากโรงงานนี้ให้หมด และความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่มีการเขียนแซมๆว่าถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่ใช่ความผิดเรานะ เพราะว่าเราเนี่ยเน้นเรื่องความปลอดภัย มันอาจจะเป็นคุณเองหรือเปล่าที่ปลอดภัยไม่เพียงพอ อันนี้ก็ถือว่างงๆอยู่นะครับ แล้วก็อันที่3ครับที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนโดนไล่ตามอยู่ตลอดเวลานั่นคือ ในโรงงานแห่งนี้จะมีระบบ CCTV ครับ หรือว่าระบบกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่และทุกอนูของห้อง และพวกเรานั้นจะทำการจับตามองคุณในทุกเวลาครับ ที่คุณกำลังทำงานอยู่ เพราะว่าพวกเราใส่ใจ ซึ่งมันจะใส่ใจเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ถึงขนาดที่ PW เนี่ยทำการแปะโน้ตเลยบอกว่าคุณจะทำการจับตามองพนักงานทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรหรอก เพียงแต่ว่า มันก็หมายความว่ามันก็ต้องมีรายจ่ายมากขึ้นในการซื้อวิดีโอเทปเพื่อมาอัดภาพในกล้องวงจรปิดต่างๆนานาซึ่งในจุดนี้ครับมันก็สามารถอธิบายได้ว่าในโรงงานแห่งนี้ทำไมมันมีวิดีโอเทปอยู่ในทุกพื้นที่เลยและก็นอกเหนือจากนั้นครับนั่นคือทำไมเขาถึงเก็บความลับได้ดีขนาดนี้เพราะว่าถ้าหากใครก็ตามที่ได้รู้ความลับและกะจะไปบอกคนอื่นเนี่ยเขาจะรู้ทันทีครับเพราะว่าเขาแอบมองอยู่ตลอดเวลานั่นเองและถ้าหากใครก็ตามที่รู้มากไปเขาก็อาจจะจบชีวิตเหมือนกับโรวานสโตก็เป็นได้ ต่อมาหน้า 13 ครับอันนี้มีความน่าสนใจอยู่นั่นคือเรื่องเกี่ยวกับภาพหลอนครับโดยเขาทำการบอกว่าการจับอุปกรณ์ต่างๆในโรงงานแห่งนี้มันอาจจะเกิดผลมึนงงเกิดอาการอาเจียนหรือว่ามีภาพหลอนขึ้นมาได้แต่ว่าภาพหลอนเหล่านั้นไม่แนะนำให้ไปรายงานให้กับหัวหน้าของคุณนะอันนี้แหละครับที่น่าสงสัยนั่นคือภาพหลอนหมายความว่ายังไงกันซึ่งมันก็คาดเดาได้ไม่ยากครับนั่นคือเหล่าตัวทดลองนั่นแหละที่แอบเดินลอกแลกอยู่ในโรงงานแห่งนี้และเขาก็อาจจะงงว่าเฮ้ยนี่มันภาพหลอนฮักกี้วักกี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าไม่ควรจะมองละกันนอกจากนั้นครับเขาบอกว่าโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานแห่งความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นมันก็อาจจะมีอะไรแปลกๆอยู่บ้างแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปสิ่งที่เกิดขึ้นแปลกๆเหล่านั้นทั้งหมดล้วนแต่เป็นไอเดียครับเพื่อที่จะทำการสร้างตุ๊กตาตัวใหม่ขึ้นมานั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือคุณไม่ควรจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโรงงานแห่งนี้ให้กับใครเป็นอันขาดไม่งั้นก็อาจจะโดนไล่ออกได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามพูดคุยกับคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับจะพูดคุยได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นอะไรที่มันสำคัญมากๆเท่านั้นพออ่านมาถึงขนาดนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโรงงานแห่งนี้มันเป็นเหมือนโรงงานนรกชัดๆเลยเพราะว่าทำงานก็คือต้องเป๊ะทุกอย่างเป๊ะแม้กระทั่งเวลาการทำงานครับแล้วก็ห้ามคุยกับคนอื่นห้ามคุยเรื่องราวนี้กับครอบครัวด้วยแล้วก็ถ้าเกิดภาพหลอนก็อย่าไปบอกใครให้คิดซะว่าเป็นภาพหลอนละกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแปลกๆดีเหมือนกันและยิ่งน่าแปลกขึ้นกว่าเดิมอีกในหน้าที่15ครับนั่นคืออย่างแรกเลยพวกเราเนี่ยต้องการความซื่อสัตย์ถ้าเราสั่งให้คุณทำอะไรทำซะอย่าถามพวกเราเนี่ยไม่ชอบให้ถามแบบนั้นเลยฮะและยิ่งไปกว่านั้นครับก็คือในโรงงานแห่งนี้เนี่ยมันจะมีแบ่งเลเวลกันอย่างชัดเจนถ้าคุณอยู่ในเลเวลไหนจงอยู่ในเลเวลนั้นไม่งั้นคุณอาจจะเสียงานหรือแม้แต่เสียชีวิตเลยก็เป็นได้นอกเหนือจากนั้นครับเพื่อนร่วมงานของคุณก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของคุณที่หักหลังในอนาคตก็เป็นได้นั่นเป็นเพราะว่าถ้าหากคุณผิดกฎขึ้นมาเมื่อไหร่หรือแม้แต่คุณมีปัญหาขึ้นมาตอนไหนเพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยสามารถไปฟ้องและก็สามารถไล่คุณออกเลยก็ได้แล้วก็มีการส่งท้ายด้วยว่าถึงแม้ว่าคุณจะทำงานหนักมากก็ตาม ทำงานอย่างปลอดภัยทำงานอย่างเป็นความลับทำงานอย่างเงียบๆถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมทำงานอย่างสนุกสนานด้วยล่ะคือดูจากสภาพใครจะทำงานแบบสนุกได้ไหวอะอันนี้มันทำให้ผมคิดอะไรได้หนึ่งอย่างครับนั่นคือคุณจำเทปแรกใน Poppy Playtime Chapter 1 ได้ไหมที่เป็นเทปของพนักงานที่ชื่อว่าริกอะครับในตอนนั้นเนี่ยเขามีเพื่อนหนึ่งคนแล้วริกเนี่ยก็โมโหมากทำการทำลายข้าวของไปทั่วเนื่องจากว่าเขาเนี่ยหาของที่ต้องการไม่เจอแล้วเพื่อนคนนั้นอ่ะก็กลายเป็นคนทรยศชั้นดีเลยครับเพราะว่าเพื่อนคนนั้นเขาไปร้องเรียนและก็ทำให้ตัวของริกนั้นได้ไปอยู่ในแผนกของเล่นที่ไม่ใช้แล้วใน chapter ที่ 2 นั่นเองและนั่นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ในตอนที่ริกเจอสจวตแล้วเขาไม่อยากจะพูดอะไรมากนักเนื่องจากว่าตัวของริกเองก็ไม่รู้ว่าเพื่อนที่อยู่ตรงหน้านั้นเป็นศัตรูหรือเปล่าก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมคนไหนที่คิดว่าอยากจะเป็นพนักงานในโรงงานแห่งนี้ก็ลองคิดดูใหม่ละกันเพราะว่านี่ถือว่าเป็นชีวิตดีๆในโรงงานเลยก็ว่าได้นะฮะและสุดท้ายนี้ครับหากใครก็ตามที่อยากจะฟังกฎใหม่แบบรวดเร็วนะก็เขาก็แนะนำให้ไปดู Employee Safety Rule นะครับที่เป็นเทปนะ ซึ่งมันก็คือคลิปนี้ที่อยู่ใน Channel YouTube นี่แหละหากใครก็ตามที่อยากจะลองไปดูเนี่ยก็สามารถไปดูกันได้นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ครับเราจะไปในจุดที่มันเริ่มที่จะน่าสนใจมากขึ้นแล้วและนั่นก็คือการแนะนำหัวเรือใหญ่ในโรงงานแห่งนี้ครับโดยมันจะอยู่ในหน้า 16 17 18 และก็ 19 ครับ อันนี้ผมจะขอพูดแบบเร็วๆแล้วกัน เอาที่มันแบบน่าสนใจนะ และอย่างแรกที่มันเตะตาผมมากๆเลยก็คือโน้ตที่ PW เนี่ยเป็นคนเขียนขึ้นมาครับ เพราะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าตัวของเขานั้นจะทำงานเป็นนักชีววิทยาซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการทดลองนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยกลับไม่เจอหัวหน้าของเขาเลยสักครั้งเดียว ส่วนใหญ่จะสามารถเจอพวกเขาได้ในบางโอกาสเท่านั้น ในกรณีที่บางอย่างมันเริ่มที่จะผิดพลาดขึ้นมาและที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นครับนั่นคือลิดปีแอร์ครับในตอนนี้เนี่ยเราได้รู้แล้วว่าลิดปีแอร์นั้นเขาเป็นคนที่จะมาแทนที่เอเลียนลักวิกแบบเต็มตัวโดยทาง PW เนี่ยก็ทำการเขียนว่าตอนนี้ลิดปีแอร์เนี่ยเริ่มที่จะ take over ครับก็คือเริ่มที่จะครอบครองทุกอย่างนี้แทนเอเลียนลักวิกฉันคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะทำงานสานต่องานที่เอเลียนทำนั่นแหละสิ่งที่เขาสานต่อกันมาอะไรประมาณนั้นแสดงว่าเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ในหนังสือที่เรากำลังอ่านอยู่ในตอนนี้หรือไม่ก็คือช่วงประมาณปี 1980 จนถึงปี 1990 เนี่ย เอเลียนลักวิกไม่ได้อยู่ในโรงงานแห่งนี้อีกต่อไปแล้ว ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนครับหรือว่าเขาได้กลายเป็นตัว prototype ไปแล้วจริงๆอันนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับคงต้องรอดูกันต่อไปแล้วก็ต่อมาครับกับตัวละครที่มีความลับมากที่สุดในเกมที่มีชื่อว่า Eddie M.N. Ritterman ครับหัวหน้าฝ่าย research หรือว่าหัวหน้าฝ่ายวิจัยนั่นเองเพราะว่าแม้แต่ในหนังสือประถมนิเทศนี้เขาก็ทำการบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้รู้ข้อมูลของเขานักว่าเขาทำอะไรอยู่เขาแทบจะไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำนะครับอันนี้คืองงมากๆคือไม่มีการบอกกันด้วยเหรอหรือยังไงนะครับแล้วก็ ตัวของ PW เนี่ยก็ทำการเขียนต่อว่าไม่มีใครเคยเจอเอ็ดดี้มาก่อนเท่าที่ฉันรู้มานะทุกสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับเขาส่วนใหญ่ก็เป็นข่าวลือทั้งนั้นแหละเขาก็คงจะมีชีวิตอยู่ละมั้งฉันคิดว่างั้นนะประมาณนั้นแล้วก็ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือหน้าสุดท้ายครับที่มีการพูดถึงจิมมี่รอตหัวหน้าฝ่าย marketing แต่ว่าไอ้เรื่องฝ่าย marketing เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เราจะมาโฟกัสที่โน้ตที่ตัว PW เนี่ยเป็นคนแปะเอาไว้ครับมีการเขียนว่าสงสัยจังเลยว่าชื่อเสียงของจิมมี่รอตเนี่ยจะสามารถอยู่รอดได้ไหมหลังจากที่ Smiling Critter เนี่ยได้ล้มเหลวไปฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการ์ตูนนั้นน่ะเป็นไอเดียของเขาหรือเปล่าแต่มันเหมือนกับว่าการ์ตูนนั้นน่ะจิมมี่เป็นคนสร้างเองด้วยซ้ำอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะผลิตขึ้นมาในช่วงที่ Smiling Critter ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วครับและก็ในจุดนี้ครับมันจะมีกระดาษอีกใบหนึ่งครับที่ผมเนี่ยไม่สามารถหาได้โดยตรงครับก็เลยไปดึงรูปของ Channel Sheep Rampage มาโดยจะมีการเขียนว่าดูเหมือนว่าบริษัทนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีปัญหาขึ้นมาแล้วแหละตั้งแต่ที่หายนะ Smiling Critter เนี่ยได้เกิดขึ้นครับรายได้ก็เริ่มที่จะลดลงขึ้นมาเรื่อยๆและในตอนนี้ครับพนักงานในโรงงานก็เริ่มที่จะเห็นอะไรบางอย่างที่พวกเขาไม่ควรจะเห็นแล้วและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันจะทำให้เกิด lawsuit ครับหรือว่ามีการฟ้องร้องกันอย่างแน่นอนต่อมาก็คือโน้ตนี้ครับมีการเขียนขึ้นมาว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีชื่อของดร.ฮาวิซอเยอร์ขึ้นมาเลยซึ่งดร.ฮาวิซอเยอร์นั้นเป็นหัวหน้าครับของ Special Project หรือว่าโปรเจกต์ลับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักดร.ฮาวิซอเยอร์ว่า The Doctor หรือว่าเป็นหมอครับเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าที่กำลังทำ The Bigger Body Initiative อยู่และเขาคิดว่าเขาจะสามารถช่วยเหลือบริษัทนี้ได้ และเขาไม่ฟังใครทั้งนั้นครับอันนี้ต้องมีการเท้าความเล็กน้อยเนาะคือเรื่องราวของดร.ฮาวิซอเยอร์นั้นมันมาจากเกม Project Playtime เนาะที่ตัวของเขานั้นได้ทำการบอกว่าในตอนนี้สถานการณ์ของบริษัทเนี่ยเริ่มที่จะไม่ค่อยดีแล้วรายได้เริ่มลดลงเริ่มมีการฟ้องร้องและดูเหมือนว่าเรื่องหลายๆอย่างมันเริ่มที่จะควบคุมไม่ค่อยได้เขาเลยทำการคิดค้นโปรเจกต์ The Bigger Body Initiative เพื่อทำการแก้ไขปัญหานี้ครับก็เมื่อพนักงานเขามีปัญหาก็ไม่ต้องใช้พนักงานสิก็ใช้ตุ๊กตานั่นแหละแต่เป็นตุ๊กตาตัวใหญ่แทนในการเป็นคนงานแทนอะไรประมาณนั้นซึ่งประเด็นก็คือเราเนี่ยไม่รู้ครับว่าฮาวิซอเยอร์เขามาในช่วงเวลาไหนแต่ในตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจน 100% แล้วว่าการมาของฮาวิซอเยอร์เนี่ยน่าจะมาในช่วงที่ Smiling Critter มีปัญหาครับและปัญหานั้นมันก็คือปัญหาแก๊สสีแดงครับทีนี้เอ้า ตอนแรกก็คิดว่าไอ้แก๊สสีแดงนี้มันมาในตอนที่ฮาวิซอเยอร์เป็นคนควบคุมแต่กลับไม่ใช่ครับแก๊สแดงนี้มันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วและนี่แหละมันคือจุดประสงค์ของแก๊สแดงที่แท้จริงครับเพราะว่ายังจำได้ไหมครับว่าบริษัท Playtime Co เป็นบริษัทตุ๊กตาแห่งเดียวที่ถึงแม้ว่าจะโด่งดังไปทั่วโลกแต่เขากลับขายเฉพาะในอเมริกาเท่านั้นจุดประสงค์มันก็คือตรงนี้นั่นแหละครับเพราะว่าเขานั้นต้องการจะใช้แก๊สแดงในการทำอะไรบางอย่างกับเด็กๆทุกคนในสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ เอาง่ายๆเขาต้องการที่จะยึดครองอเมริกาครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็อาจจะสร้างความโกลาหลในสหรัฐอเมริกาอะไรทำนองนั้น แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์ครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะไม่งั้นมันก็คงไม่มีเหตุผลอื่นแล้วแหละ แต่อันนี้เดี๋ยวผมขอพูดย้อนมันหน่อยละกันนะครับ ในคลิปก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำการบอกว่าเอลเลียตลักวิกนั้นเขาน่าจะอยู่จนถึงในช่วงที่ Playcare เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพราะว่า Playcare เนี่ยธีมหลักๆคือ Smiling Critter ใช่ไหม ซึ่งหนังสือเล่มนี้มันก็สามารถยืนยันในจุดนั้นได้ครับ เพียงแต่ว่าในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมครับว่า Smiling Critter นั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลาไหน แต่ถ้าให้เดาอ้างอิงตามข้อมูลของตัวหน้าที่ 9 เนาะของหนังสือเล่มนี้ ผมคิดว่า Smiling Critter เนี่ยน่าจะถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงประมาณปี 1988 จนถึงปี 1990 ครับประมาณนั้น ก็คือคั่นกลาง ระหว่าง Huggy Wuggy Kissy Missy และตัว Mommy Long Legs นั่นเอง แต่ถึงแม้ว่าหลาย ๆ อย่างมันเริ่มจะมีคำตอบครับ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการเฉลยอย่างชัดเจนเลยก็คือ จุดเริ่มต้นของการทดลองของเอเลียนลักวิกเนี่ยเขาเริ่มในปีไหนกันแน่ เพราะว่าถ้า Playcare เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในปี 1990 จริง ๆ แล้วการทดลองหลังจากนั้นล่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอเลียนลักวิกทำการลักพาตัวคนมาแล้วก็ เอเลียนลักวิกทำการลักพาตัวเด็กมาแล้วก็มาทำการทดลองเองหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ทราบครับ ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ น่าจะเป็นข้อมูลสุดท้ายแล้วครับ ก็คือข้อมูลของเหล่าตุ๊กตา ที่ในหนังสือตัวอย่างเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับ ก็คือ Huggy Wuggy Kissy Missy และก็ Mommy Long Legs โดยสำหรับตัว Huggy Wuggy นั้น ตัว PW เนี่ยเขาทำการบอกว่า Huggy Wuggy เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญสำหรับ The Bigger Body Initiative มากๆครับ และเขาทำการบอกว่าฉันทำการเขียนโน้ตเกี่ยวกับเขาเพิ่มเติม ที่จะเจอเนี่ยหลังจากนี้นะครับ อันนี้ก็ลุ้นมากว่ามันจะคืออะไรกันแน่ ส่วน Kissy Missy ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับ จะมีที่น่าสนใจก็คือเหล่ามินิฮักกี้ครับ ที่ในตอนแรกเนี่ยเราก็งงว่าตัวละครเหล่านี้มันมาทำไมมาเพื่ออะไรกันแน่ มาเพื่อมินิเกมมินิเกมเดียวอย่างนั้นเหรอ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขามีproduct จริง ๆ ครับ โดยมันจะเป็นเหล่าฮักกี้วักกี้ตัวน้อยๆ ที่ราคาเนี่ยจะถูกกว่าฮักกี้วักกี้แล้วก็คิสซี่มิสซี่ตัวต้นฉบับ ทั้งหมดก็เพื่อให้เหล่าเด็กๆ ที่อาจจะไม่ได้มีเงินซื้อมากนัก สามารถซื้อตุ๊กตาเหล่านี้ได้ไหวครับ โดยจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงิน แดง เขียวแล้วก็เหลืองนั่นเอง แต่ว่าด้วยความสามารถเฉพาะตัวของตัวฮักกี้วักกี้ครับ ที่มือของฮักกี้ทุกตัวเนี่ยมันจะมีเหมือนตีนตะขาบ ที่สามารถเกาะติดได้อย่างไม่รู้จบ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนคอลเลกชันครับ แทนที่เราจะซื้อเพียงแค่ 4 ตัวเท่านั้น มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถต่อกันได้เป็นพวงแบบไม่รู้จบเลยก็ว่าได้ กลายเป็นว่าซื้อฮักกี้วักกี้ตัวถูก แต่กลับซื้อในจำนวนที่เยอะมากกว่า และก็เผลอๆบางทีอาจจะซื้อแล้วก็แพงกว่าตัวต้นฉบับซะอีกนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับสำหรับ Mommy Long Legs นะ อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เพราะว่าข้อมูลของเธอก็ชัดเจนแล้วก็เล่าไปหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Fun Time Fact ครับ ก็คือข้อมูลเสริมเบื้องต้นอะไรประมาณนั้น โดยเขาทำการบอกว่าถ้าคุณเนี่ยทำการนำตุ๊กตามัมมี่ลงเล็กทุกตัวที่ขายตั้งแต่ปี 1991 มามัดขากันแล้วก็ทำการยืดครับ เชื่อไหมครับว่าความยาวเนี่ยมันจะยาวเท่ากับดวงจันทร์เลยครับ คือยืดไปถึงดวงจันทร์เลยอะไรอย่างนั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะฮะ ก็ถือว่าเป็น fun time fact ละกันเนาะ ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดแล้วครับสำหรับตัวอย่างหนังสือ Poppy Playtime Orientation Notebook หรือว่าหนังสือประถมนิเทศของ Poppy Playtime นั่นเอง ผมมั่นใจเลยว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าจะมีข้อมูลอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับให้เราได้สัมผัส ซึ่งถ้าผมได้หนังสือเล่มนี้มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปหนังสือเล่มนั้น แล้วก็มาพูดให้ทุกคนได้รับฟังอย่างแน่นอนครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมจะมีคอนเทนต์สำหรับสมาชิกนะ ที่ผมเนี่ยจะทำการนั่งอ่านให้ทุกคนได้ฟังกัน ตั้งแต่หน้าแรกจนไปถึงหน้าสุดท้ายเลยนะครับ มานั่งฟังจนหลับกันไปข้างหนึ่งเลยอะไรประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าเป็นการโปรโมทเล็กน้อยแล้วกันเนาะ และอยากจะให้ผมทำการสรุปเรื่องราวในหนังสือมากน้อยแค่ไหน ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับ มาพูดคุยมาพูดถึงทฤษฎีของ Poppy Playtime กันได้ หรือว่าถ้าอยากจะพูดถึงทฤษฎีเพิ่มเติมแล้วก็ ทุกคนสามารถเข้าเซิร์ฟ Discord นะครับ แล้วก็มาพูดถึงทฤษฎี Poppy Playtime ในเซิร์ฟเวอร์ Discord ของผมได้นะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ